คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาวันนี้กลับมากันอีกครั้งกับ Fishing God นะครับ วันนี้เรามี point เริ่มต้นนะอยู่ที่ 1,200 point นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า หลังจากจบห้องพิเศษห้องนี้นะ แต่ lobster น่าจะสุดท้ายแล้วมั้ง น่าจะไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูไปก่อนเนาะ นั่นไง lobster สุดท้ายพอดีครับผม โอเคขอเพิ่มที่เอา5ก่อนแล้วกันนะครับผม เอาแบบบอกไปก่อน จริงๆก็ไม่บอกเท่าไหร่อ่ะ5นี่คือถือว่าทำจบเกมได้นะ ถ้าเกิดเข้าดีๆอ่ะ ไม่ได้ว่ะ อุ้ยได้มาผมมาทอง โอเคโอ้เสียดายตรงที่ไม่ได้วานมานะ กลางก่อนเลย โอ้น้อยสุด ไอเวนเอ้ย อุ้ยแมงกะพรุนมาผม โอ้โหเสียดายนะที่ไม่ได้ยิงเยอะกว่านี้ โอเค ได้มา600ครับผมไม่ถือว่าไม่ธรรมดา โอ้ถ้ายิง10ที่ 1,200 แน่ๆอ่ะเมื่อกี้ โอเคไม่เป็นไรครับผม มาราชาเอ้ยถือมาดีอยู่มาดีอยู่ ไป
ไม่
ไม่เข้าอีกกู เฮียลดลงเรื่อยๆเลย กลับมา 1,200 อีกแล้ว แม่งเวแล้วไง เอาวะช่วงแบบว่าช่วงซับมาเริ่มหายแล้วครับผม บันไลกูแล้ว โอเค250โอ้ยมังกรไปละทุกคนไม่เป็นไรครับผมดูต่อ
โอเคขอเพิ่มเป็น6หน่อยแล้วกันถ้างั้น ไป มาทองมาทองมาทองยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้ไปซะแล้วกูไม่ทันอีก เย้ย เหลืออะไรเนี่ย เหลืออยู่700นะโอเค วงล้อมาครับ ขอยดีขอยดีขอยดีโอ้40เชื่อให้240อ้าย นึกว่าจะดีกว่านี้นะ โอเค ไปเท่าที่ไหวครับผม โอเคแล้วค่ะ อุ้ย210เอ้ยยังไงดีวะ นี่ไงปะทองเอ้ยเดี๋ยว 1,200ครับผมเข้าว่ะโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ดีมาที่ 2,500 นะถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอ้โหเฮียแล้วแม่งพอยิงไปเรื่อยๆเสือกลดมากกว่าได้อีก โอ้ เวยเอ้ยอย่าทำอย่างนี้ดิ นั่นไงทุกคนแป๊บเดียวจริงๆอะลดเหลือ 1,600 แล้วครับ เฮ้ยกูเพิ่งเล่นเพิ่งได้เมื่อกี้เองอะมึงจะให้กูแค่คอมโบเดียวแล้วก็จบในคลิปเลยนะ บ้าปะเนี่ย ทุกคนจริงจังนะคือตอนนี้ผมยิงแล้วลดรัวๆเลยอะไม่ได้เลยนะครับ ผมเล่นต่อไม่ไหวว่ะอย่างเงี้ย
ไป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 โอ้โหนั่นไง เชี่ยเล่นต่อไม่ได้จริงๆทุกคนดูดิเหลืออยู่900เองครับอ่ะผมเอาฉลามอ่ะ2-3ตัวเนี้ยมันต้องมีสักตัวให้ผมบ้างแหละ ไม่ได้สักตัวเลย โอเคผมว่าผมโดนดูดดวงว่ะทุกคนน่าจะเล่นยากนะครับผมแบบเนี้ยโอเคแต่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่740นะครับผมก็ยังโอเคนะก็อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นในห้องหน้าแล้วกันนะครับผมก็เหมือนเดิมแล้วกันคือผมยิงคอมพิเศษนะครับพนักขอปล่อยผ่านไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเคไปดูกันต่อเลยครับผมเอ้าไอ้ห่านี่สีเคนเนอร์ขึ้นอีก โอเคมังกรมังกรมังกรเอ้ยมา360โอเค อุ้ย อ่ะแมงกะพรุนมาผม คอยดีคอยดี ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่วะ โอเค1,200โอเคได้1,200คืนแล้วผมว่าผมพักเบรกก่อนดีกว่าว่ะพักเบรกก่อนเลยทุกคนคือตอนนี้เนี่ยผมได้ point คืนกลับมาแล้วนะซึ่งมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็ไม่ได้เสียอะ เอาไว้คลิปหน้ามาเล่นใหม่แล้วกันเนาะส่วนคลิปนี้คงต้องขอพอเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมค่อยมาลองใหม่นะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไป